ผัวก็จักไปไส บ่เห็น บ่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยจักเทื่อ จักว่าไปทางใด นี่ล่ะชาวไร่ชาวนา วันชาวนาชาวไร่นี่ชาวไร่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เฮ็ดอีกเกิน ว่าสิปลูกบักหุ่งเตี้ย นี่บักหุ่งเตี้ยจั่งซี้ มันคืองามคักแท้ซั้นเดะนี่ สิปลูก ปลูกคือกันนี่ ก็เลยเอาขี้ดินเอาฝุ่นมาใส่ ใส่ถ้าปลูก เฮ้ย ขุดหลายก็เมื่อยเดะแม่นบ่พี่น้อง ผัวก็จักไปทางใด ผัวก็บ่มี จักว่าไปไส บ่เห็น บาดยามเฮ็ดเวียกคือมาเฮ็ดซอยแหน่น้อ ไปทางใดน้อมื้อนี้น้อ บ่เห็นจักเทื่อ เมื่อยคักแล้วล่ะ เมื่อยคักเมื่อยแน่ เอ้ย เมื่อยคัก ขุดอีกกันนะ สะอยู่นี่ได้สองหลุมสามหลุมแล้ว เอ้ย อยากน้ำก็น้ำอยากน้ำก็อยาก ฮ้อนก็ฮ้อน เอ้ย มัดหัวดีๆกันบัด
โอ้แม่บัวแดแก้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำ ไหลแดงคำคมห่มเหลือง โอ้แม่บัวแดแก้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกัน โอ้แม่บัวแดแก้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมืองผิว ก็ดำ ไหลแดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่า โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม โอ้แม่บัวแดแก้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือ
Original ของแท้อีหลีเด้อ Original ของแท้อีหลีเด้อ มาส่งเสริม culture ของชาวอีสาน สิได้มาเที่ยวขอนแก่นยามไหม ได้ฮอดความภูมิใจกลับคืนมาบ้าน ผ้าไหมงาม
การ
เฮ็ดผู้เดียว ขุดผู้เดียว เต้นผู้เดียว ฟ้อนผู้เดียว กินผู้เดียวอีกต่างหาก กินผู้เดียว ได้แล้ว เออ คัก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  ขุดสวนนี่ โอ้ เมื่อยปานนี้ตั่วนี่แหม ขุดสวนนี่แหม สิปลูกบักหุ่งเตี้ยคือต้นนั่น นั่น หุ่งเตี้ย มีแต่หน่วยเด้พี่น้อง หน่วยย่อยยำยางอยู่นั่น แต่ว่าเมื่อยเมื่อย ผัวก็ว่ามาขุดซอย เดี๋ยวหาเพิ่น เดี๋ยวหาผัวก่อน ทางใดน้อ ไปไสน้อ ไปไสน้อ ผัวข่อยสิไปไสน้อ เดี๋ยวหาก่อน ไปไสน้อ หาเทื่อเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาด่า จ่มให้เพิ่น นอนสร้างล่างอยู่พุ้น ไปจอบเบิ่งว่าหั่น กินกาแฟแล้วก็นอนพี่น้อง จักว่ากินเฮ็ดอีหยัง กินแล้วนอน กินแล้วนอน สร้างนาง เอ้ย เวียกก็บ่งาน การก็บ่สร้าง มีแต่นอนพี่น้อง จั่งใดจั่งไปนอนได้นอนดี นอนคักนอนแน่ กินกาแฟ กินกาแฟ เช้าก็ก๊อก มื้อแลงก็ก๊อก มื้อเช้าก็ก๊อก มื้อแลงก็ กลางเว็นก็ก๊อก มื้อละสามเทื่อสี่เทื่อ กินก็กิน แม่นบ่ กินแล้วเฮ็ดเวียก กินนอน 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 กินบ่เฮ็ดเวียก กินบ่เฮ็ดเวียก กินแล้วก็นอน เอา บ่มา มา ว่าสิขุดปลูกบักหุ่งเตี้ย บักหุ่งเตี้ย เตี้ยอีหลีพี่น้อง เตี้ยอีหลีนะ ปลูกไว้นี่ เตี้ย เตี้ยหน่วยมีแต่ส่ำแขนนี่ เป็นตาปลูก ดีคือหยังนี่ คลิปนี้ฝากไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ไพจิตรแหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ ติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ